เอา
หมดยัง
อย่างนั้นเราก็เริ่มต่อเดี๋ยวเอาไปทักคนอื่นต่อนะฮะเราไปราศีพฤษภครับ
ราศีพฤษภ
ย้ายดาวกลับก่อน
คือราศีพฤษภเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทนอีกนิดหนึ่ง
เจ้าวันที่8เท่านั้นเองวันที่8เท่านั้น
ไอ้ถ้าทนนิดหนึ่งเพราะราหูที่ว่ากำลังจะไปแล้วอะไรแล้วนี่นะเมษาเนี่ยแต่ให้ทนนิดหนึ่งแต่ตอนนี้ต้องเอาตรงนี้ก่อน
ครับ เอาตรง
ตัวเองเนี่ยไปเป็นมหาจักรอยู่ในภพมรณะ เด็ดเหนื่อย แล้วก็ มีการเดินทางเหน็ดเหนื่อยมีการเดินทางแต่ถ้าเดินทางต่างประเทศเนี่ยให้คุณมากนะครับอันนี้เดินทางต่างประเทศให้คุณ
อ๋องั้นควรเดินทางต่างประเทศเลยเพราะตอนนี้ประเทศเปิดแล้วนะครับ
ให้คุณมาก คือดาวราศีเกิดเนี่ย ดาวพระศุกร์ตัวเนี้ยคุณเห็นไหมว่า
ครับ
ไอตอนที่2ไอตุลาคมเนี่ยทั้งหมดถึง29ตุลาเนี่ยดาวพระศุกร์ตัวเนี้ยเพ่นอยู่ตรงข้ามมาให้คุณกับเจ้าชะตามาก
ครับ ใช่ มาเพ็ญทั้งเดือนเลยนะ
ครับเพ่นทั้งเดือนเลย
ครับ
ผมไม่ได้อะไรเลยเพ่นทั้งเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์อ่ะ
อ้าวเหรอ การงานคุณด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แบบดาวพระศุกร์ดาววันเกิดเราดาวเราต้องได้ไง
อ๋อ
ดาววันเกิดเราเราต้องได้
ผมได้คุยเต็มเลยนะ <laughs> ได้คุย
ฮะ อันนี้คืออย่างเดียว
<laughs>
เหรอ เนี่ย
ฮะ
ดาวพระศุกร์เนี่ย30ตุลาคมเวลา 17.37 น.ดาวพระศุกร์ยกเข้าธนู
ครับ
อยู่ในภพมรณะ เด็ดเหนื่อย แล้วก็ มีการเดินทางอะไรทั้งอย่างหนึ่งวันที่1ถึงวันที่
ครับ
9ธันวาคมถึง1 ถึง
มน ครับ
9ดาวพระศุกร์จะจ้องอยู่นิ่งกับที่ เอาไงดีว่า จะเอาไงดีอะไรทำนองนี้นะฮะยังอยู่นิ่งกับที่ทั้งหมด19วันถูกต้องไหมครับ
ฮะ ถูกครับ
แล้วก็หลังจาก20ธันวาคมแล้วถึง29มกราคม40วันเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยยกเข้าราศีมังกร
อ๋อเข้าตั้งแต่วันที่8แล้ว
8แล้วเหรอ
ครับเข้าตั้งแต่วันที่8แล้ว มนอยู่เนี่ยมน
แล้ววันที่ 8เข้า
แล้วค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆครับ
เวลาเข้าไปอยู่ตรงนี้ไปเป็นไงครับไปอยู่ในภพสุภะ
ตอนนั้นพฤหัสย้ายแล้วนะพฤหัสย้ายแล้ว
ย้ายแล้วก็ไม่ดีแล้วเข้าไปอยู่ตรงเนี้ยไม่ดีอ่ะทำไมครับ
ครับ
คือบทประพันธ์ดีสุภะดีแต่ไปอยู่ร่วมกับใคร
ครับ อยู่ร่วมกับพระเสาร์
อยู่ร่วมกับพระเสาร์คู่ทุกข์
ศุกร์เสาร์เป็นยังไง
คู่ทุกข์คู่ยาก
อ๋อมันเป็นคู่ทุกคู่ยากนี่เอง
คู่เวรคู่กรรม
คู่เวรคู่กรรมอีก
ทุกข์กับยากกับเวรกรรมสองอย่าง
แค่สี่คำนี่ยากหมดเลยนะทุกข์ก็ลำบากยากก็ทำไม่ง่ายแล้วนะ
คู่เวรกรรมด้วย
เวรแล้วก็กรรมอีกต่างหากนะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ แต่ไม่เจ้าตาเนี่ยเป็นไงอยู่กับพระเสาร์ก็ทำให้เจ้าตาเนี่ย
ระทมทุกข์
ห่อเหี่ยวแห้งอะไรอย่างนี้นะไปอยู่กับเสาพระเสาร์ทำให้แห้งให้เหี่ยว
ครับ อ๋อ
นี่นะฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเป็นไงครับดาวพระศุกร์
หนีสิไม่เอาแล้วอยู่แล้วห่อเหี่ยว
8 ธันวาคม
8 ธันวาอยู่นี่
เข้ามังกรเวลา 15.19
ครับ
แล้วก็มาพักแล้วดับ เมื่อก่อนสิไม่ใช่ไว้ถอยก่อน
พัก เฉยๆ
พักเฉย
พัก30พักตั้งแต่19 นะพักได้19แล้วเดี๋ยวถอยออกวันที่30นี่
เหรอ
ใช่
ถอยเข้าธนูวันที่ 30นี่ครับถอยเข้าธนู30เพราะฉะนั้นอยู่ตรงเนี้ยจนไหนจนสิ้นปี
ใช่ จนสิ้นปีไปเลย
จนสิ้นปี ห่อเหี่ยวแห้งนะครับแล้วก็เด็ดดือไอขมขื่นพืชพระอมเนี่ยยัน
ไม่เพราะวันที่ถอยมาก็จะสิ้นปีอยู่แล้ว
โอเคนะฮะนี่
ครับ
ตัวเองเป็นลักษณะอย่างนี้
นะครับก็ อย่างนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็อยู่ในช่วงที่ต้องฟันฝ่าเนาะเพราะเป็นมหาจักร
ครับ ครับ
นะแต่อยู่ในภพมรณะเดินทางแล้วดีครับเดินทางแล้ว ชีวิตจะมีความสุขขึ้นหน่อยนะครับ
ดาวการเงินดาวพุธ
ดาวการเงินดาวพุธครับ
2 พฤศจิกายนเข้าตุล ก็ไปเกิดปากเสียงวิวาทะวิวาทกันอะไรกันเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
นะฮะตั้งแต่2 พฤศจิกาโดยเฉพาะวันที่เท่าไหร่วันที่5หรือวันที่7ที่วันจันทร์ดับตรงนี้นะครับ
อ๋อได้ฮะ
เนี่ยจันทร์ดับตรงนี้ก็ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินกันอะไรกันนะครับวันที่เท่าไหร่
ครับ
นะฮะ วันที่จันทร์ดับวันที่5นะครับวันที่5มีจันทร์ดับตรงนี้นะครับ
5
5 พฤศจิกายน
4 พฤศจิกายน
5 พฤศจิกายน เวลาตี 4:15นะครับวันที่5แล้วก็
4:15 น.
ดาวการเงินเป็นไง ดาวการเงินเนี่ย
ฮะ
หลังจาก20 พฤศจิกายนเข้าราศีพิจิกเล็งตนเอง
ครับ
ไอ้ตรงนี้ดี
อ๋อนี่เลยนะ
ใช้การพลิกแพลงใช้การตอแหลตลบตอแหลทำนองนั้นนะฮะการพลิกแพลง
เขาเรียกว่ามีเสน่ห์มีเสน่ห์ที่คำพูด
ไม่ใช่4 กับ 8เนี่ยคุณใช้คำพูดไปพลิกแพลง
ตลบตะแลงเหรอ
ตลบตะแลงไม่ใช่ว่าจะมีเสน่ห์ถ้าเสน่ห์4
อ๋อ
กับ 2ดิ
อ๋ออันนี้มันตลบตะแลงเลย
อันนี้ตลบตะแลงไม่ใช่ดี
ครับ
ไม่ถึงว่า
เอาตัวให้รอดอย่างเดียว
คือ ถูกต้องคือว่าเราต้องตลบตะแลงเพื่อให้ได้เงินมา
ครับ ครับ
เพื่อให้ได้สิ่งที่ได้มา
เพราะนี่มันคือเรื่องเงินก็ต้องแปลว่าตลบตะแลงเพื่อให้ได้เงิน
เรื่องเงิน แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้
ก็ไม่ได้อะไรเลย
ก็ไม่ได้เงินไง โอ้ยนี่มันซื้อ
ซื่ออด
ไม่ได้ตังค์
อันนี้ซื่ออด
ซื้ออด
ไม่ใช่ซื่อกินไม่หมดนะ
ถูกต้องคนละอย่างกัน
ซื่ออันนี้ซื่อไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
อันนี้ซื่อไม่ได้กิน
ต้องไปไงต้องตลบตะแลง
ครับ
ถึงจะได้เงินเข้าใจกันไหมถึงจะได้เงิน
ครับถึงจะได้เงินมา
ถึงจะได้เงิน แล้วก็ เวลาดาวพุธไปอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ดาวพุธเป็นธาตุอะไรธาตุน้ำ ไปอยู่ในเรืออะไรอยู่ในเรือน้ำ
ครับ
แล้วก็ปรับสภาพอยู่ในน้ำน้ำไปอยู่ในขวดเป็นขวดอยู่ในแก้วเป็นแก้ว ตามสภาวะที่ไปอยู่ตามภาชนะที่สภาพอยู่
ก็สมกับการตลบตะแลงจริงๆนะ
เห็นไหมได้ไง
<laughs>
เนี่ย
ครับ
แต่ทีนี้
วันที่5 ธันวาคม
มีอยู่ตอนหนึ่ง
ครับ
เวลาไปตลบตะแลงแล้วเนี่ยมันเกิดการเสียหายได้อะไรได้
อ๋อมันไม่ใช่เรื่องจริงไง
มันเป็นเสียหายได้วันที่เท่าไหร่20พฤศจิกายนถึง8ธันวาคมทั้งหมด18วัน
อ่า ครับ
ทำไมใช้การตลบตะแลงแล้วเป็นเสียหายได้เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะดาวพุธมันดับ
อ๋อ
ไปดับเขาจับได้สิ
คือตอนยังไม่ดับเนี่ยจับไม่ได้นะ
จับไม่ได้จับไม่ได้
แต่พอ
เวลาดับปุ๊บจับได้เลย
ซวยเลยเอา
ไอ้นี่ตอแหลกูนี่หว่าอะไรทำนองนี้มันโกหกกูนี่
ครับ
เพราะนั้นนี่ วันที่เท่าไหร่วันที่ เท่าไหร่วันที่20พฤศจิกายนถึงวันที่8ธันวาคม18วันเนี่ย
ครับ
ดาวการเงินดาวพุธตัวเนี้ย เป็นไงดับไม่ใช่พักนะ
ดับเลย
ดับ
นะ
เวลาดาวมันดับเนี่ยอาการเป็นยังไง นะครับ
ยิ่งกว่ามนอีกเนาะไอ้มนนี่มันอยู่เฉยๆ
อ้าว หมดไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะ
ไอ้ดับนี่มันหายไปเลยนะจู่ๆคุณหายไปจากสารระบบ
นี่มันดับมันก็การพูดการใช้สื่อภาษากระดาษ paper ตัวนี้มันก็ดับตามไปด้วย
ไร้ตัวตนไร้ตัวตนนะฮะ
นะฮะ นะ ให้ระวังไว้เลยนะครับโดยเฉพาะ เดี๋ยวเวลามาไทยราศีเมถุนกับราศีกันเนี่ยของเกิดวันพุธจะต้องฟังเรื่องนี้เลยไอ้ดาวพุธดับตัวนี้นะฮะ
ครับ ที่พอเราดับไปจนถึงธันวาคมนะไม่ใช่ดับน้อยๆนะครับ
ก็ถึง8 ธันวาคมไง
ถึงวันที่8ธันวาคม
18 วันไง
ครับ
แล้วก็วันที่10ธันวาคมดาวพุธเนี่ยเข้าธนูเวลา 07.24 น.เข้าธนู นะวันที่7นะ
ครับ
ไอ เข้าวันที่10ดิ
เข้า
วันที่ 10เลิกดับแล้วด้วย
วันที่10เข้าวันที่10 เลิกดับแล้ว
เลิกดับแล้วเข้าธนูเขาถึงมีกรไง
ครับ ว่า
พุทธนูสิงห์และมีนอย่าได้กลัวว่าตัวสามนี่นะอย่าได้กลัวตัวสามนี่ถึงแม้เจ้าชะตาเนี่ยจะไปอยู่ในราศีมรณะ
อืม ครับ
แต่ไปอยู่ในราศีครู
อื
เวลาไปอยู่อย่างเงี้ยดาวการเงินก็ไม่ประเลงพระเกศก็ได้เงินเก่าเงินอดีตชาติอะไรเงินอะไรตรงนี้ไง
ม อ๋อกลับเป็นดี
นี่เงินเก่าเงินอดีต กับ ก็ได้ ต้องเงินเก่าๆนะเงินไอ้เงิน
ต้องเงินที่เคยทำสะสมไว้อ่ะไม่ใช่เงินใหม่ไม่ต้องคิด
นะครับดาวการเงินตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็สภาวะดาวการเงินนี้เวลา29ธันวาคมเข้ามังกร
ครับ
12.51 น.
หรือทำไม
ไอ้ตัวนี้ดีมากเลยนะครับไปอยู่กับคู่สมพลนะ4 กับ 7เนี่ย มีพละกำลัง
47 คู่สมพลและ 46
มีพละกำลัง 6อยู่ด้วยเปล่า
6อยู่ด้วย6อยู่ด้วย
ไม่6 อยู่ได้ยิ่งดีใหญ่นะครับอันนี้ดีไม่ได้มีปัญหาเลยอยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเรื่องการเงินตอนปีใหม่
ครับ ปีใหม่นี่ดีนะ
ดีนะครับการเงินปีใหม่ดี
ดังนั้น คนราศีพฤษภนี่ปีใหม่ยังมีความสุขมากกว่าคนราศีเมษนะ
ครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ
ดาวการงานเจ้าตาเนี่ย20พิการมันมีพระราชตัวนี้ลอยเข้าไปอยู่เนี่ย20พิการเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนการงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นการงานนี่ก็เป็นไงคุณเห็นไหม ไอ้ช่วงตั้งแต่5 เมษายนปี64ถึงวันที่14 กันยายน64มันเคยมีพระหัสมาอยู่ตรงนี้อยู่ที่เรื่องการงานเราเนี่ยครั้งหนึ่ง
เขาซ้อมมาให้แล้วเขาซ้อมมาให้แล้ว
เคยมีมาแล้วอะไรมาแล้วเพราะนั้นนี่เจ้าตาก็มาอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสที่จะได้ลิขสิทธิ์ทั้งหมดเท่าไหร่
ร้อยกว่าจนถึงวันที่10
153 วัน เนี่ย 13 เมษายน
13ถึง 13 เมษาเลย
อยู่ตรงเนี้ย153 วันนะครับก็ถือว่าให้คุณแก่เจ้าชะตานะครับในเรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ
แล้วดาวการงานตัวเนี้ยหลังจากวันที่เท่าไหร่ หลังจากวันที่8 ธันวาคม
ครับ
8 ธันวาคมดาวการงานตัวนี้เข้าเกษตร เนี่ยเข้าเกษตร
นวังเข้าเกษตร
มีความมั่นคงมีความเข้มแข็งนี่เลยลักษณะนี้นะฮะไป8 8
วันเดียวกันเลยวันเดียวกับที่ดาวศุกร์เข้าตรงนี้เลย
ก็ยิ่งดีใหญ่นะครับคือดาวศุกร์คือใครคือตัวเองตัวเองเข้านี่พอดีเลยนะอ่ะอันนี้ดาวไกลดาวการงานถือว่าดีนะ
นะครับ ตัวเอง ครับ นี่การงานละครับ
เรื่องอะไรเรื่องคู่
เรื่องคู่นะเรื่องคู่
เป็นไงดาวคู่เนี่ย
โอ้ดาวคู่ตอนนี้ไม่มีพลังเลย
ดาวคู่เนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันมาตั้งแต่กันยาตุลาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก่อนรัฐฟัดเหวี่ยงกันมาดาวพุธอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ดาวคู่นี้ไม่ให้คุณแก่เจ้าชะตา
ครับ
แล้วก็ มีปัญหามีอุปสรรคกันอะไรกัน
จนถึงวันที่
เวลา5 ธันวาคมดาวคู่นี่เข้าไปจิก
ครับ
อะไรที่ว่ายากเรื่องคู่ง่ายหมด
อ่า
นะฮะอะไรที่ว่ายากเรื่องคู่นี้ง่ายหมดทำไม
ครับ
ก็อย่างที่บอกให้ฟังว่ามาเลงกันด้วย
ครับ
เลงพระราหูได้มีการแย่งรักกันอะไรกัน
อ่า
มีการแย่งรักกันอะไรกัน แล้วก็ มีความสุขสดชื่นแจ่มใสว่างั้นเถอะนะ
ฮะ
เรื่องคู่นะฮะ
ไม่ได้มาแค่นั้นนะมาอย่างนี้เลย
ถ้ามาอยู่ตรงนี้ไม่ดีแล้ว บอกแล้วว่าแมงป่องไม่ชอบอะไร
<laughs> ไม่ชอบแสง
ไม่ชอบแสง
แหมก็ผมก็เลยเลื่อนพระอาทิตย์มาช้าไปนิดนึง
ซีเรียส พระอาทิตย์มาวันที่เท่าไหร่
มาวันที่16
มาวันที่
มาแล้ววันนี้
16 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ยกเข้านี่
มาแล้ว มาแล้ววันนี้
มะเร็ง จำไว้เลยว่าราหูกับ พระราหูเนี่ยเจออาทิตย์เมื่อไหร่เกิดอะไร
ฮะ
เกิดอะไรพระอาทิตย์ราหูเล็งกันเกิดอะไร
สุริยุปราคา
ถูกต้อง
ครับ
เกิดจันทรุปราคาก่อน
อ๋อ
จันทรุปราคาก่อนจันทรุปราคาที่ราศีพฤษภด้วย
ครับ
เนี่ยตรงนี้ไม่ได้ย้ายนี่นะ
อ่า
เพราะนั้นเป็นไง ไอ้มันเวลาราหูเล็งกับพระอาทิตย์เนี่ยมันเกิด จันทไอ้อะไรนะไอ้จันทรุปราคา
จันทรุปราคาครับ
จันทรุปราคาเนี่ยมันทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นไงเกิดการสั่นสะเทือนเข้าใจไหม
อืม
เกิดการสั่นสะเทือน
ก็อีก3 วันก็ถึงแล้ว
ถูกต้องเกิดการสั่นสะเทือนอะไรบางอย่าง
19 ธันวาคม
ครับ แล้วก็อาทิตย์นี่อาทิตย์กับพระราหูคู่คลาดด้วยคู่จับผิดกับคู่คลาดด้วย
อ๋อ ครับ
ประเด็นของมันคืออะไรครับอารมณ์นะครับประเด็นของมันคืออารมณ์นั่นเองนะครับอันนี้
โอ้แล้วตอนนั้นนะราศีพฤษภเพนด้วยนะ
ก็เพก็ไอก็อย่างที่บอกว่ามีการสั่นสะเทือนไง
ต้อง ช่วยอะไรบ้างไหม มีการสั่นสะเทือนแล้วนะ
เราใช้คำว่าสั่นสะเทือนนะครับอันนี้ สั่นสะเทือนดีหรือร้ายนี่ก็แล้วแต่ดาวจรของคนที่ไปอยู่ด้วยอะไรด้วยดาวเดิมด้วยอะไรด้วย
ไม่เป็นไรเราคิดว่าดีไปก่อนก็ได้เพราะดาวเสาร์เนี่ย ในนวางเนี่ย
มาให้คุณ
มาให้คุณพอดี
นะครับอันนี้
นะครับ
อันนี้คือเรื่องตัวเองไงที่บ้านตัวเองเพน
ที่บ้านตัวเองเป็นนะตัวเองไม่รู้
แต่ว่า จุดที่ไม่ดีคือใคร
คู่
คู่มันคลาดไงมันคู่คลาดนี่
คู่มีอารมณ์ คู่มีอารมณ์ทางไหนด้วยนะเนี่ยนะ
นะฮะ แล้วก็มาอะไรอันนี้เรื่องงานเรื่องคู่เรื่องงานครบแล้วครับโอเค
ครบแล้วครับนะครบแล้วครบแล้ว